You know the words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีชาวเสนาแห่งอาณาจักรมังงะทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Ling&Ko senamanga นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับมังงะเรื่องการครอบครองภรรยาสุดพิเศษของนายน้อยใจเสือนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นคือเพจพายฟอรี่ถ้าว่างก็ขยันนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ เอาละถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย เรือนโบราณตระกูลเสวีย คุณปู่สบายไหมคะ พอแล้วพอแล้วหลานเองก็มาเหนื่อยๆนั่งคุยกันก่อนเถอะ ที่ผ่านมาปู่หลานคู่นี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด คนหนึ่งไม่ยอมก้มหัวให้ ส่วนอีกคนก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้ ทั้งสองคนแทบจะไม่เคยมีช่วงเวลาที่อบอุ่นอย่างนี้เลย ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่มือหนูไม่เหนื่อย
日の光が少しずつ空気を。
การได้เกิดใหม่ทำให้ฉันรู้ว่า ฉันพลาดโอกาสดีๆไปมากมาย เพราะบ้านนี้มีแค่คุณปู่คนเดียวที่รักฉันด้วยใจจริง เมื่อชาติก่อนมือนี้คอยจับมือฉันไว้แน่น แต่เพราะความอ่อนแอและความโง่ของฉันทำให้ไม่ยอมฟังคำของปู่ จนตระกูลเสวียและตระกูลอวินตกอยู่ในกำมือของนางจิ้งจอกนั่น เรื่องนั้นหลานจะทำยังไง คุณปู่ก็ยังเป็นคนที่ตรงไปตรงมา กับฉันท่านไม่เคยพูดอ้อมค้อม นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันและคุณปู่เข้ากันไม่ค่อยได้ในชาติก่อน แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่านี่คือวิถีที่คุณปู่เป็น ในเมื่อคุณแม่เป็นคนพาเธอมา หนูก็ไม่มีทางเลือกอะไรแล้วนี่คะ
誰かをずっと呼んでいる。
ปู่สืบประวัติของเด็กนั่นแล้วเธออยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตั้งแต่เล็กๆ
日の光が少しずつ空気を。
แต่ปู่รู้สึกแปลกๆยังไงพิกล แล้วคุณปู่คิดว่ายังไงคะ รู้ทั้งรู้ว่าปู่คิดยังไง ยังจะแกล้งถามอีก ได้นั่นเหรอ อยากให้คนคนหนึ่งหายไปมันมีหลายวิธีที่ทำได้ คุณปู่ก็ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น เพราะเพียงแค่มีภัยที่อาจมาคุกคามหลานตัวเองท่านก็ไม่เกี่ยงว่าต้องใช้วิธีแบบไหนจัดการ และตำแหน่งท่านประธานเสวียก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆ เพราะตั้งแต่เกิดก็โดนสายตาไม่รู้เท่าไหร่ คอยจับจ้องถ้าไม่ใช่เพราะคุณปู่รอบคอบแล้วก็ป่านนี้คงโดนพวกเหลือบไหล สูบเลือดสูบเนื้อจนไม่เหลือแม้แต่กระดูกแน่ ถ้าเป็นแบบนี้ มันไม่เนียบเนียนพอค่ะ
日の光が少しずつ空気を。
มันไม่แนบเนียนพอค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าจะหลอกคนอื่นๆให้เข้าใจว่าอุบัติเหตุได้ ว่าเป็นอุบัติเหตุได้แต่พ่อแม่ก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าเป็นฝีมือคุณปู่ ถึงเวลานั้นมันจะแย่เอา เพราะแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมันไม่คุ้ม นางหนู ปู่เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่เล็ก และปู่ก็สอนแต่สิ่งดีๆให้หลาน ถ้าเด็กนั่นเติบโตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจริง ไม่รู้ว่าเขาจะมีความคิดหรือแผนอะไรหรือเปล่า เสวียเสวีย เป็นเด็กดี ผลการเรียนระดับปานกลาง แต่ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อก่อนถึงได้คอยหาเรื่องทะเลาะด้วยตลอด หลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้น ทำให้กลายเป็นคนที่มีความพยายามและขยันขึ้น หยกที่แกะสลักอย่างประณีต
誰かの声がする。
จะไปปะ
誰かをずっと
ปะทะกับหินโสโครกพวกนั้นได้ยังไง
日の光が少しずつ空気を。
คุณปู่ไว้ใจหนูเถอะค่ะ หนูดูแลตัวเองได้วันคืน ที่เคยโดนดูดเลือด ที่เคยโดนตัวเลือดหนูยุงกัดกินเลือดเนื้อทำให้เสวียเสวียมีความอดทนสูงกว่าคนทั่วไป ถ้าแค่นี้ยังยอมแพ้แล้วก็ตายไปก็สมควรแล้ว นางหนูเอ้ย บางทีนี่อาจเป็นเรื่องดี ฉันเองก็เคยผ่านประสบการณ์เลวร้ายมา หากไม่มีประสบการณ์เหล่านั้นก็คงไม่มีตระกูลเสวียที่ทุกคนเคารพนับถืออย่างทุกวันนี้ ถือซะว่าให้เป็นบททดสอบกับเสี่ยวเสวีย ยังไงซะฉันก็คอยเฝ้าจับตาดูอยู่ แล้วงานเลี้ยงในอีกสองวันนี้ล่ะ งานเลี้ยง เด็กสาวที่พบกับเหตุการณ์แสนเลวร้ายทำให้ชื่อเสียงของเธอป่นปี้ จนถูกพวกคุณหนูขี้อิจฉาเยาะเย้ยและถากถาง มีชายหนุ่มชื่อหลิงเฉินเท่านั้นที่ยื่นมือเข้ามา ส่วนเธอ ยื่นมือคู่ที่ทำร้ายฉันในอดีตมาช่วยฉัน ฉันจำได้ว่าน้องสาวที่ราวกับตุ๊กตา ต้องรีบวิ่งมาหาเพื่อแสดงความรักที่มีต่อพี่สาว ตอนนั้นฉันยังรู้สึกตื้นตันอยู่เลย พอกลับมาคิดดูอีกที เป้าหมายของเธอก็คือเขานี่เอง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตระกูลหลิงกำลังขยายธุรกิจ จึงจำเป็นต้องแต่งงานกับลูกสาวตระกูลเสวียมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่ต้องมาอดทนกับคนที่มีชื่อเสียงย่อยยับอย่างฉันเหรอนะ คุณปู่แล้วมันจำเป็นต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วยเหรอคะ งานเลี้ยงครั้งนี้จัดขึ้นเนื่องในวันเกิดของนายน้อยตระกูลจี ตระกูลจีถ้าตระกูลเสวียอยู่ในตำแหน่งสูงเทียบเท่าขุนนางใหญ่โดยเฉพาะหลังจากที่ได้เชื่อมสัมพันธ์กับตระกูลอวินทำให้ตระกูลเสวียร่ำรวยและมีอำนาจเพิ่มขึ้น ส่วนตระกูลจีน่ะเหรอ แค่ถอนหายใจเบาๆก็พัดทุกสิ่งหายไปในพริบตาได้แล้ว ตระกูลที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องภายนอก แต่สามารถทำให้ประเทศวุ่นวายโกลาหลได้ เศรษฐกิจในประเทศและนอกประเทศที่เข้าถึงยากล้วนแต่มีตระกูลจีอยู่เบื้องหลัง พวกเขามักมีท่าทีเฉยชาและไม่ปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก ทุกครั้งที่จัดงานเลี้ยงใหญ่ๆ ก็ล้วนแต่จัดขึ้นเพื่อลูกชายคนเดียวของตระกูลจี ดูก็รู้แล้วว่าถ้าหากตระกูลเสวียไม่ไปงานเลี้ยงครั้งนี้ ถึงตระกูลจีจะไม่ใส่ใจ แต่จะต้องมีพวกที่ฉวยโอกาสโจมตีตระกูลเสวียแน่ ทราบแล้วค่ะ ในชาติก่อนฉันไม่เคยไปมาหาสู่กับตระกูลจีเลย แต่ถ้าเราไปกระตุกหนวดเสือยามหลับจะเกิดอะไรขึ้นนะ เสาร์นี้ตั้งแต่เช้าแม่ก็พาฉันไปที่ร้านเสริมสวยบำรุงตั้งแต่หัวจรดเท้า ในชาติก่อนฉันดื้อรั้นไม่ยอมไปงานเลี้ยง และชาตินี้ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะไปเหมือนกัน แต่ในฐานะแม่อย่างอวินหรู ดูเหมือนเธอจะตื่นเต้นนิดนึง เธอมักมองฉันด้วยสายตาที่ไม่เหมือนแม่มองลูก แต่เหมือนกับนักธุรกิจที่กำลังประเมินคุณค่าของสินค้ามากกว่า เซียวเสวียลูกยิ่งโตยิ่งสวยนะ ขอบคุณค่ะแม่ ตอนนี้เสี่ยวเสวียโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสามารถแต่งกับตระกูลที่มีอำนาจ อย่างตระกูลจีได้เราสองแม่ลูกอาจกลายเป็นบุคคลที่ทุกคนต้องเกรงใจเลยก็ได้ แม่คะ บนตัวหนูมีอะไรแปลกไปหรือคะ แค่รู้สึกหดหู่น่ะ นับวันลูกก็โตขึ้นเรื่อยๆ เกิดมาสวยขนาดนี้ ไม่ว่าตระกูลไหนจะมาสู่ขอ ไม่รู้ว่าตระกูลไหนจะมาสู่ขอนะสิ งานเลี้ยงของนายน้อยจี แผ่นหลังหล่อๆของพระเอกที่สะท้อนกับแสง ราวกับหินอ่อนที่เจียระไนออกมาอย่างประณีต ดูแผ่นหลังของพระเอก เอาเหมือนพระเอกจะโผล่ออกมาแล้วนะคะเนี่ย ให้เราพระเอกอยู่บ้างเอ่ยอ่ะแล้วก็ ถ้าแอดพูดผิดตรงไหนหรือไม่ได้อ่านคำไหนหรือออกเสียงคำไหนผิดแอดก็ต้องขอโทษขอโพยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะ รอพระเอกอยู่นะ
日の光が。